ก่อน ป่าป๊า
หืม
ป่าป๊า เร็ว
พูดดิพูดดิ
ป้า ป่าป๊า
อะไรนะ อืมอะไรนะ
ป่าป๊า
อะไรนะ
ใครวะ
อะไรนะพูดใหม่ดิ
ไหนป่าป๊าก่อน
พูดใหม่ดิ ครับ
ไหนป่าป๊าดิ
หืม
ป่าป๊า
พูดใหม่ อีกทีอีกทีอีกทีเดียวทีเดียวพอละอ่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 ะทีเดียวพูด
ป่าป๊าดิ
พูดเร็ว
ป่าป๊า ป่าป๊า อุ้ยอุ้ย ป่าป๊า ป่าป๊าก่อนเร็ว
ยาย
ป่าป๊า
เย้ เย้ ไหนไปพูดเร็วพูดเร็ว
สอนมันเรียกดิ
พูดกันเร็วป้าป้าเร็ว
ป่าป๊า
เออเลย
ป่าป๊าดิลูกป่าป๊า
เลย
ป่าป๊า
อืม อืม มาไม่เอาแล้วป้าป้าดิป้าป้าดิป้าป้า
ป่าป๊ามึงอย่าเล่นดิ
ป้าป้าก่อนเร็ว
ใช่ห้อง
เร็วเดี๋ยวป้าอุ้มเร็วเร็ว เร็วไหนพูดดิ
ป่าป๊า
เร็ว พูดดิพูดเออเดี๋ยวให้ไป ไปเดี๋ยวให้ไปเลยมาแล้วป้าป้ากันเร็ว อืมพูดแล้ว ไม่แล้วไม่แล้ว
ป่าป๊า ป่าป๊า
อืม ตีเจ็บเจ็บ
ป่าป๊า
อืมอืม อืม
ป่าป๊า
พอแล้ว